สนใจเช่าพระกับทาง Make Sense ง่ายๆเพียงเข้าเว็บไซต์ของเรา แคปภาพพระที่คุณสนใจ และส่งมาที่ ไลน์ แอด แอท เมคเซนส์ ค่ะ ดูดวงออนไลน์ ตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์แจมมี่ สิบห้า นาที หกร้อยเก้าสิบเก้า สามสิบ นาที หนึ่งพันสองร้อย และ หกสิบ นาที สองพัน บาทค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจเมืองศรีมโหสถนะครับ เมืองโบราณที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และตำนานแห่งทราวดี Hello everyone, today we're taking you on a journey to explore Si Mahosot, an ancient city filled with the rich history and legends of the Dvaravati period. เมืองศรีมโหสถเป็นเมืองโบราณสมัยทราวดีที่มีขนาดใหญ่ หลักฐานที่พบในเมืองส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู เช่น เทวาลัย เทวรูปศิวลึง Si Mahosot is a large ancient city from the Dvaravati period. Most of the artifacts found in the city are related to Brahmanism or Hinduism, such as temples and Shivalingam. โบราณสถานที่สำคัญในเมืองศรีมโหสถได้แก่ กลุ่มโบราณสถานกลางเมืองที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด และโบราณสถานสระแก้วเป็นสระน้ำโบราณที่ขุดลงในชั้นศิลาแลง สันนิษฐานว่าเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช้ประกอบพิธีกรรมของกษัตริย์เมืองศรีมโหสถ Key ancient sites in Si Mahosot include the central group of ruins dating back to around the eighteenth Buddhist century and the Sa Kaeo ancient site, a square pond carved into natural laterite. It is believed that this was a sacred pond used for royal religious ceremonies in Si Mahosot during the tenth to eleventh Buddhist century. ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์และความลึกลับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ If you love stories of history and mystery, don't forget to like, share, and subscribe to our channel so you won't miss any new videos.
นี่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เอ่อสระมรกตค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดปราจีนบุรีที่ใครๆผ่านมาที่นี่ต้องมาที่นี่ดีกว่าเนาะต้องมาแวะที่นี่ได้กราบสักการะรอยพระพุทธบาทที่มีการขุดพบกันตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลย
อ่า ถ้ามาที่เนี่ยจุดที่เป็นฮอตสปอตมีอะไรบ้างครับ
เอ่อจะมีรอยพระพุทธบาทคู่ค่ะแล้วก็เป็นต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ที่อายุ สองพันห้าร้อย ปีค่ะจะต้องเลยจากตรงนี้ไปอีกประมาณหนึ่งกิโลถึงสองกิโล
โอเคงั้นตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วไอ้ข้างหลังจะมี่เนี่ยคืออะไรครับ
อันนี้มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ตามประตูทางเข้าอะค่ะหรือเอ่อสะพานทางขึ้นเหมือนเมืองโบราณนะเอ่อเหมือนปราสาทเขาพนมรุ้งอะค่ะที่มี
ครับ
นาคปกหรือเศียรพญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อปกปักซ้ายขวาแต่เข้ามาไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องเนี่ยอันนี้ยังเป็นอันนี้ยังเป็นยอดของเอ่อเศียรพระอยู่เลย แต่ว่าเพิ่งจะชำรุดไม่นานเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อหมายถึงเป็นพระนาคปก
จริงๆใช่ค่ะ
โอ้นี่คือเศียรพระมีมีสององค์สามองค์
จริงๆมีสามหนึ่ง สอง มันก็มีจุดข้างน่าจะจุดข้างในตรงเนี้ยค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนเคยเป็นแท่นถ้า ตามสมัยที่จะไม่เคยเรียนนะ ตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นแท่นที่เขามาใช้เอ่อทำพิธีโบราณค่ะที่จะต้องมีพราหมณ์มาล้อม
แล้วเรามาไหว้พระนาคปกสามองค์นี้ได้ด้วยไหม
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวข้างหน้าจะมีสระเอ่อมรกตที่เอ่อเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คนจะต้องมาเอาแล้วมันเป็นบ่อที่ไม่เคยแห้งเลย
อ่ะเราไปดูกันครับเผื่อถ้าเกิด
ค่ะ
เอฟ ซี สนใจจะมา เยี่ยมจะมีที่เรือนนวเวศ
ใช่
แล้วเลยมาที่นี่ก็ได้ที่นี่คืออำเภอศรี
ใช่ ศรีมโหสถค่ะ
ศรีมโหสถ
ใช่ค่ะจังหวัดปราจีนบุรี เป็นแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้
ครับผม ไอ้ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็น
แท่นทางขึ้นค่ะแท่นบู
เหมือนกับเทวสถาน
ใช่เป็นเทวสถานเหมือนแท่นบูชาของ ของเมืองทวารในยุคสมัยนั้นนะคะ
อ่า และนี่ก็คือด้านนอกของเทวสถานแล้ว
ใช่ค่ะมีการปรับปรุงมีการแบบเอ่อบูรณะไปบ้างบางส่วนนะคะแต่ว่าก็ไม่ทั้งหมด
ครับผม
บอกแบบนี้
แล้วที่บอกว่ามี รอยพระพุทธบาทเนี่ยเกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลังยุคนี้ครับ
เอ่อหลังยุคนี้หมายถึงยังไงนะคะ
ยุคยุคของที่ทำเจดีย์ที่ทำเทวสถานเนี่ยครับเกิดขึ้นก่อนหรือว่า ยุคเดียวกันครับ
อยู่ในยุคนั้นเลยค่ะคือมันเจ็ดแปดร้อยปีไปแล้วอะเนี่ย
อ๋อ อ่ะอันนี้คือ
เพราะว่ารูปปั้นทวารจริงๆอะค่ะจะอยู่อีกจุดหนึ่งก็คือตรงอำเภอติดกับเอ่อสภศรีมโหสถเลยค่ะ
ครับ
ตรงนั้นอะทุกคนคือไม่ว่าจะมีการบวชนาคหรือจะมีการทำพิธีอะไรก็แล้วแต่จะต้องไปกราบสักการะที่นั่น
อ่า
ว่าง่ายๆก็คือเสมือนศาลหลักเมืองของที่เนี่ยค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้คือบ่อน้ำเก่า
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่จะมีบอกค่ะว่าเป็นบ่อน้ำที่ไม่เคยแห้งเลยตักขึ้นมาก็คือใสมากนะคะ
อ๋อ
ใช่
แล้วเด่นทางด้านไหนฮะ
ในพิธีในพิธีใหญ่ๆจะมาเอาน้ำที่นี่ค่ะ
แล้วเด่นทางด้านไหนฮะ
อันนี้เหรอคะก็ล้างสิ่งไม่ดีขับไล่สิ่งไม่ดีได้หรือ
ครับ อ๋อ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนส่วนใหญ่ที่มาจะต้องมานำน้ำตรงนี้กลับไปเหมือนจะเหมือนน้ำมนต์นะคะเพราะมีการทำ สมัยก่อนจะมีพราหมณ์เป็นร้อยๆรูปเลยค่ะ นั่งแล้วปลุกเสก
อ๋อ แล้วก็มาใช้ bucket อันนี้ตักน้ำขึ้นมา
ใช่ มา เดี๋ยวจะมีทำให้ดู
อ่ะเสียเสียดายไม่ได้เอาขวดมาเนาะ
<laughs> ใช่ใช่แต่ว่าล้างล้างมือล้างหน้าได้ให้ปีโน่ล้างเพราะว่าใครที่เจ็บป่วยหรือว่าเป็นแบบป่วยบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ารักษาไม่ค่อยหายนะคะ มากราบรอยพระพุทธบาทแล้วขอบารมีท่าน นะคะ แล้วก็ให้หลับตาแล้วนึกถึงหลวงพ่อทวารวดีเนาะ
ครับ
แล้วก็ตักน้ำที่เนี่ยค่ะ ไป อาบชำระล้าง
เท่าที่พี่น้องเห็นนะ คือข้างในมันเป็นถ้ำ
อ่า
ใช่ค่ะ
ถ้ำใต้น้ำมันน่าจะยาวมากเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะลูก จริงๆมันเป็นทางต่อค่ะลูกเป็นเป็นทางต่อของสระมรกตอีกทีหนึ่งที่ต้องเชื่อมกันถึงตรงนี้ แล้วสระนั้นอ่ะจะมีการแกะสลักเป็นรูปสิบสองนักกษัตริย์โบราณ ซึ่งมันจะต้องอยู่ห่างจากตรงนี้อีก
โอ้ น้ำใสอย่างที่จะมี่ว่าจริง ๆ ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ตามที่เอ่ออาจารย์หรือคุณครูที่สอนจะมีอ่ะเขาก็บอกว่าเอ่อในในวังอ่ะก็มานำน้ำเนี้ยเข้าไปเป็นส่วนผสมในน้ำอะไรนะคะสัตยาบันไหมน่ะน่าใช่ อันนี้คือ คือส่วนหนึ่ง
เขามีการปลูกเสกมาเป็นแบบพันปี
ใช่
งั้นจะมี่ ตรงนี้เนี่ยจะมี่เห็นดวงจิตดวงวิญญาณหรืออะไรบ้างไหมครับ
เยอะค่ะ เพราะว่าจะไม่เห็นที่นี่ตั้งแต่เด็กแล้ว
ส่วนใหญ่เป็นพวก
จะเป็น
คน
ยุค จะพูดยังไงดีอะ เป็นเป็นเมืองที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเหมือนมันอยู่ในเมืองโบราณอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
อืมมันก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ จะมีต้องเกิด ที่จังหวัดนี้อาจจะเป็นเพราะว่า
อ่า
อาจจะเป็นคนโบราณโบราณในยุคเก่าแล้วถึงมาเกิดที่นี่แล้วก็ยังต้องอยู่กับที่นี่
ครับ มีกษัตริย์หรือมีเทวดา
อือฮึ
มีอะไร
มี
มีใครเขาอยากจะสื่ออะไรกับจามี่ไหม
อืมเขาเห็นจะมี่บ่อยอะเนาะแต่ว่าถ้าว่าไปจริงๆอะ จะมี่เพิ่งจะกลับมาในรอบแบบ หลายปีด้วย
แล้วเขาอยากให้คนมากราบไหว้
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนมาเยอะมากแต่ว่าเข้ามาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะอยากให้ช่วยกันรักษา เอ่อโบราณสถานเหล่านี้เอาไว้หรือเข้ามาชมมาอะไรอย่างเงี้ยมามามาศึกษาโบราณ
อ่า
ในในยุคสมัยทวารวดีจริงๆก็คือแนะนำว่าต้องมาที่นี่ค่ะ
ครับผม
ใช่
แล้ว ที่ที่ควรจะเป็น hotspot จริงๆเนี่ยจะเป็นจุดของอ่าพระนาคปรกเมื่อกี้บ่อน้ำมนต์หรือว่าเป็นรอยพระพุทธบาทครับ
ที่นี่ค่ะ
บ่อน้ำมนต์
ใช่ให้จริงๆอยากให้อธิษฐานจิตในในอาณาเขตเนี้ยเพราะว่าเวลาภาพที่จะมีมาส่วนใหญ่จะเห็นจะเห็น เอ่อคน คนหรือดวงจิตดวงวิญญาณอะ ที่แบบใหญ่ๆจริงๆจะอยู่ในอาณาเขตหลักๆค่ะก็คือขอบตามที่เขาสร้างเคยเคยสร้างเป็นแท่นก่อน
อ่า อ่า
แล้วนี่มีการทำใหม่
อ๋อ
ใช่ค่ะ อือฮึ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ
ได้ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะก็เป็นรอยพระพุทธบาทที่ดรได้อินเสิร์ตภาพไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่พอดีมีคนเขาไหว้กันอยู่
แต่ว่ามีคน อ่าใช่นั่งสมาธิแล้วก็มีการขอพรรอยพระพุทธบาทกันอยู่นะคะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้พลังงานดีๆหรือว่าอยากได้โชคได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์มากขึ้นก็แนะนำว่ามานั่งสมาธิที่นี่ก็ได้นะคะแต่ว่าแนะนำนะคะมาช่วง เย็นๆดีกว่า
อืมจะได้พลัง
ใช่แล้วก็เขาเรียกอะไรได้สิ่งดีๆเยอะขึ้น
ครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยเด่นทางด้านไหนฮะในการมาขอครับ
อันนี้จริงๆขอได้เกือบเกือบทุกเรื่องเลยดีกว่าค่ะใช่
เรื่องน้ำมันผมเขาว่าไงบ้างอะ
ไม่ให้บนนะต้องขอใช่ถ้ามาที่นี่บนจะไม่ค่อยได้
เขาไม่ให้ผล อ่าขอเลย
ใช่จะขายที่ขายทางอะไรก็แล้วแต่ ให้ให้ขอเนี่ยเป็นหลักดีกว่าค่ะอย่าอย่าบน
ได้เลยครับขอบคุณมากนะครับที่นี่คือที่โบราณสถาน
วัด ใช่วัดสระมรกตค่ะ
วัดสระมรกตครับขอบคุณครับเจมี่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้เป็นอะไรครับเจมี่ครับ
เอ่อเป็นเสมือนแท่นวางพระมาก่อนค่ะตรงนี้
ตรงนี้มีพลังดีๆไหมครับ
มีค่ะลูกเทวาลูกเทวีทั้งคู่เลย
เราควรจะไปกอดต้นไม้ดีไหมบางคนบอกว่ากอดต้นไม้แล้วจะได้พลังดีๆ
ใช่ใช่เมื่อก่อนจะมี่อยากเห็นเขาอะ พวกนางไม้อะจะมี่ก็ไปกอดเขานะ
อ้าวเหรอ
แล้วจะมี่ก็บอกเขาว่าหนูอยากเห็นจังเลยหนูรักนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนคุยกับเขาเหมือนคนเลยค่ะ แต่ว่าต้องต้องทำความรู้จักกับเขาก่อนแล้วก็มาเรื่อยๆเมื่อก่อนจะมี่ก็จะปั่นจักรยานมาไง
เอ่อ อ่ะแล้วแล้วแล้วต้นทางซ้ายกับต้นทางขวานี่เป็นผู้หญิงทั้งคู่ไหมครับ
เอ่อซ้ายเป็นผู้หญิงค่ะขวาขวาเป็นผู้ชาย
แล้วแล้วให้ให้พรทางด้านไหนครับ
เอ่อเหมือนที่บอกอะเวลาอยากได้ลูกได้อะไรเงี้ยก็ก็ก็มาขอดีกว่าเพราะว่า เหมือนคู่นี้เขาอยู่เป็นคู่กันมานานมากแล้วอะค่ะตั้งแต่จะมีเด็กๆได้มั้ง
อืม ครับผม
ถ้าจะใหญ่ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะคะใช่ต้องแบบ โอ้จะมี่จำได้ว่าจะมี่เห็นก็ก็ก็อยู่แล้วนะตอนมี่จำความได้ก็คือมาเป็นไกด์ตอนเด็กๆก็จะอยู่ที่นี่แล้วอะ
ครับ เมื่อกี้จามี่บอกว่าที่นี่มักจะเกิดพระอาทิตย์ทรงกลดที่นี่บ่อยๆเหรอครับ
ใช่ค่ะจริงๆส่วนใหญ่บ่อยมากเลยนะคะ
ครับผม
ใช่ ตอนเด็กๆมาจะมี่เลยชินมากกับพระอาทิตย์ทรงกลดที่เขาเขาชอบพูดกันว่าอุ้ยมีพระอาทิตย์ทรงกลดอ๋อบ่อยค่ะจะมี่เจอบ่อย
ที่นี่นะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะเจอบ่อยมากเลยกับที่นี่จริงๆเหมือนที่บอกตรงเนี้ยเคยเป็นธรรมชาติที่เขียว ชอุ่มมากและเด็กๆก็จะมีความสุขมากกับการได้มาที่นี่เพราะว่า เย็นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นี่ไงที่จะมี่บอกว่าสมัยตอนเด็กๆจะมี่จะมาแกะไปมามา
อ่าถ้าถ้าฝนตกเขาจะชัก
มาฝนตกจะไปเก็บอ่ะ
เขาจะลอยขึ้นมาเม็ดเล็กๆอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าเม็ดใหญ่ๆอย่างอย่างที่แม่ค้าใส่เนี่ย
อย่าง ก่านกือเท่าไหร่นะคะ
การคือการคือคือเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมคะพวกเนี้ยลายๆอย่างเงี้ย
ใช่เลยค่ะพวกก่านพวกกือ
อย่างนี้ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยมีขายแล้วอะ
หายากพี่เขากว่าจะกระเด็นขึ้นมา
ใช่แล้วมันมันแพง
ตอนนั้นหนูตอนเด็กๆหนูได้ใช่ไหมอันนึงหนูดีใจมากเลย
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ย
ไม่นี่เป็นอย่างนี้แต่ว่าหนูได้เม็ดยาวขนาดเนี้ย
อืมอืม
หนูขายได้พันกว่าบาทโอ้หนูดีใจมากเลย
อ่าก็ตอนนี้ก็ยังหลัก ประมาณสองพันเนี่ยเขาก็มาขอซื้อสองพันแล้วก็ไม่ขายเนี่ยเนี่ยเม็ดเนี้ย
เนาะ มันหาไม่ได้เพราะว่าเหมือน
เนี่ยเม็ดเนี้ย มันมันยาก
แต่ละหม้อไม่เหมือนกัน
ค่ะจ้ะเนี่ยอันอันนี้เขามาฝากไว้
อ่า อ่ะงั้นผมว่าเราเราจบจบของร้านนี้ที่ตรงนี้ดีไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากลับมาดูกันอีกทีนึง
ได้ ได้
อย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้เขาฝากไว้แต่จะบอกว่าเขาหักครึ่งนะคะเขาไม่สมบูรณ์อย่างนี้เพราะเขาต่อไว้ค่ะ
ใช่ ใช่มันไม่แตกมันแตกเหรอคะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะอย่างนี้ก็เม็ดละแปดร้อยแล้วที่หักถ้าไม่หักก็ไม่ต่ำก็สามพันสองสามพันค่ะ
อ๋อไม่เอา เนาะ เพราะว่าสมัยตอนเด็กๆหนูก็พันกว่าบาทแล้วว่าที่หนูเก็บอ่ะ
ใช่ถ้าของของแท้น่ะ แพงแต่แต่ถ้าเกิดว่าเม็ดใหม่อ่ะจะเม็ดละร้อยสองร้อยเนี่ยถ้าจะเป็นเม็ดใหม่
เพราะว่าคนที่ไปเก็บด้วยกันแหละค่ะเขาขอซื้อด้วย
อยู่อยู่
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวเมืองโบราณศรีมโหสถ แล้วก็สระมรกตนะครับ ถ้าเกิดใครมีเวลาก็ลองแวะไปได้นะครับ ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็สิ่งที่น่าสนใจอีกเยอะ ลากันไปก่อนครับกับรายการ
Tall buildings
The Make Sense ครับ
as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.